เตรียมวัสดุเพาะบอนสี เร่งงอกเร่งราก เจริญดีมีเคล็ดลับ
Wow.
ช่องนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเตรียมวัสดุเพาะบอนสีกันนะคะ ซึ่งเราพบปัญหาการเพาะบอนสีเนี่ยไม่ได้คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจึงหาวิธีการเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีแล้วก็มีการงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเตรียมวัสดุดังต่อไปนี้ วัสดุที่ใช้ในการเพาะนะคะก็คือขุยมะพร้าวนะคะ และพบว่าขุยมะพร้าวมีสารชนิดหนึ่งคือสารแทนนินนะคะ แทนนินเนี่ยเป็นสารสีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ ถ้าละลายน้ำจะกลายเป็นกรดแทนนิก ทำปฏิกิริยากับแคลเซียมไอออนกลายเป็นเกลือนะคะ ที่ไม่ละลายน้ำ ดังนั้นเมื่อใช้กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวปลูกพืชหรือเป็นวัสดุปลูกนะคะ อาจจะทำให้พืชขาดแคลเซียม ระบบรากไม่ค่อยดี อัตราการงอกของพืชก็จะไม่ดีด้วยนะคะ ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไง อ่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ขั้นตอนแรกก็คือนำขุยมะพร้าวไปแช่น้ำประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ อันนี้แช่เลยไปหน่อยนะคะ เจ็ดวัน นำมาล้างน้ำออกแล้วก็แช่ต่ออีก สามวันนะคะ ล้างให้สะอาด เทน้ำออกหรือบีบน้ำให้หมาดๆนะคะ แล้วนำไปตากแดด จะสังเกตเห็นว่าน้ำที่เราเทออกจากน้ำแช่นะคะ จะมีสีน้ำตาลออกแดงๆนะคะ ซึ่งมีสารแทนนินเป็นส่วนผสม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราบีบทำความสะอาดเสร็จก็นำไปตากแดดนะคะ ก็ใช้เวลาตากประมาณสองวันนะคะ ถ้าแดดแรงจัดๆก็ใช้เวลาแค่วันเดียวก็โอเคนะคะ หลังจากที่เราตากแห้งแล้วนะคะ อันนี้ตากสองวัน เราก็ได้ขุยมะพร้าวนะคะ เตรียมเอาไว้เพาะ การจะเพาะให้มันงอกดี เราควรจะร่อนเอาไอ้ที่มันแบบละเอียดนะคะ จะงอกดีมาก ขั้นตอนที่สาม นำขุยมะพร้าวมาร่อน เพราะวัสดุเพาะที่ดีจะต้องละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็ได้ตะกร้าเล็กๆนะคะ เป็นตะกร้าขนมจีนนะคะ ก็ใช้เอามาร่อนได้ ก็กำลังดีเลยนะคะ ส่วนที่เราร่อนได้แบบละเอียดเราก็เอาไป เป็นวัสดุเพาะนะคะ ส่วนไอ้ที่เป็นกากๆเนี่ยก็นำไปเป็นวัสดุปลูก
ไม้ดอกไม้ประดับ หรือเป็นวัสดุปลูกผสมกับ
ปุ๋ยหมักก็จะงามดีนะคะ
ไม่ต้องใช้ ขุยมะพร้าวที่ละเอียดนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้รากของเขาเนี่ยเกาะแล้วก็งอกได้ดีขึ้นนะคะ อ่า อันนี้ก็คือ ผลงานการร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ใยมะพร้าว วัสดุปลูก พืชนะคะ
อันนี้ก็เป็นคลิปนะคะ ในการเตรียมวัสดุเพาะเพื่อให้ วัสดุเพาะเรามีคุณภาพดี แล้วก็เปอร์เซ็นต์การงอกสูง ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ